สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูฐาณัตดา ชีวะหิรัญ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 กันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหรมและครนนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ของชั้นป.6 นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องหรมและครน เรามาทบทวนกันเรื่องการคูณ การหารลงตัวและหารไม่ลงตัวกันก่อนนะคะโอเค ในเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค มาดูการคูณกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อ 1 2 3 มีแค่ 3 ข้อเท่านั้นให้ทบทวนเล่นๆนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า 20 เท่ากับ 4 คูณสี่เหลี่ยม ข้อ 2 132 เท่ากับสี่เหลี่ยมคูณ 11 ข้อ 3 100 เท่ากับสี่เหลี่ยมคูณ 25 ให้เราหาตัวเลขมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ข้อ 1เรามาดูกันได้เลย 20 เท่ากับ 4 คูณอะไรคะ เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ เพราะ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 ต่อไปข้อ 2 132 เท่ากับสี่เหลี่ยมคูณ 11 ท่องสูตรคูณแม่ 11 เลยค่ะ 11 คูณอยู่กับอะไรถึงได้เท่ากับ 132 เท่าไหร่คะ 11 คูณ 12 นั่นเองนะคะ ถูกต้อง 11 คูณ 12 เท่ากับ 132ทีนี้มาดูข้อ 3 100 เท่ากับสี่เหลี่ยมคูณ 25 คูณอะไรคะ จำได้ไหมสูตรคูณแม่ 25บางคนบอกว่าจำไม่ได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราลองมาทดกันดูสิครูทดเลย เขียน 25 ก่อน 25 คูณอะไรดีคะ ถ้า 25 คูณ 1 ครูบอกไปแล้วว่าอะไรก็ตามที่คูณ 1 ย่อมได้ตัวมันเอง ดังนั้น 25 คูณ 1 ได้ 25 25 คูณ 2 ล่ะคะ ได้เท่าไหร่คะ ถ้ายังไม่ทราบเราไปตั้งคูณเลย การคูณก็สอนไปแล้วนะ 25 คูณ 2 ขีดเส้นใต้ 1 เส้น โอเค 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 2 เป็น 4 ทดอีก 1 เป็น 5 นะคะ ดังนั้น 25 คูณ 2 ได้ 50ยังไม่ได้ 100 เลย ลองดูตัวอื่นอีก 25 คูณ 3 นะคะ นี่คือวิธีการหา เนาะ ครูลบข้างบนก่อน 25 คูณ 3 เอา 3 ไปคูณอะไรก่อนคะ 3 คูณ 5 ก่อน 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 2 6 ทดอีก 1 เป็น 7 นะคะ ดังนั้น 25 คูณ 3 เท่ากับ 75ยังไม่ได้อีก ดังนั้นเอาอะไรคะ 25 คูณ 4 ดูสิ จะได้ไหม 4 คูณ 5 ได้เท่ากับ 20 นะคะ ใส่ 0 ทด 2 4 คูณ 2 เป็น 8 ทดอีก 2 เป็น 10 นะคะ อ้าว ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะ 25 คูณ 4 เท่ากับ 100 ดังนั้นคำตอบของเราคือ 4 นั่นเองนะคะ ใครที่จำสูตรคูณไม่ได้ หยิบสมุดสูตรคูณขึ้นมาดูได้นะคะ แต่พยายามนะคะ หรือคุณครูก็ฝากไปแล้วว่าให้ไปท่องให้จำด้วย โอเค ผ่านแล้วนะคะการคูณ ต่อไปเรามาดูการหารลงตัวและหารไม่ลงตัวกันบ้างนะคะ เรามาดูว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไร เริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ 72 หารด้วย 9 ป.5 เรียนมาแล้วนะคะ ป.4 ก็เรียนแล้ว ดังนั้นวันนี้ลองมาทบทวนกันดูนะคะ อันดับแรกเลย เขียนเครื่องหมายหารตั้งไว้ก่อน ในที่นี้คุณครูจะหารยาวนะคะ โอเค 72 หารด้วย 9 ในกรณีนี้เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้ด้วยนะคะ ครูบอกไปแล้วนะ ตัวเศษเป็น 72 ตัวส่วนเป็น 9 นะคะ แปลงเป็นเศษส่วนได้ด้วย ดังนั้นเมื่อเราจะทำการหาร คุณครูย้ายลงมาข้างล่างนิดนึง เมื่อเราจะทำการหาร อะไรอยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างนอก ถูกต้องค่ะ ตัวด้านหน้าหรือตัวเศษอยู่ข้างในนะคะ 72 9 อยู่ข้างนอก โอเคเนาะ เห็นชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวครูขยายนิดนึง โอเค ชัดแล้วนะ ต่อไปการหารเป็นไงคะ เราเอา 9 ไปหารตัวด้านใน หารทีละตัวโดยเริ่มจาก 7 9 หาร 7 หมายความว่าเราไปดูว่า 9 คูณกับอะไรที่เท่ากับ 7 มีไหม ลองท่องสูตรคูณแม่ 9 นะคะ 9 1 9 9 2 18 มีไหมคะ 9 คูณอะไรได้ 7 ไม่มี ไม่มีดังนั้นเราใส่ 0 นะคะ ใส่ 0 ข้างบน ต่อไปเมื่อกี้ 1 ตัวแล้ว ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ไปดู 2 ตัวเลย 9 คูณกับอะไรได้ 72 ท่องเลยค่ะ จะเห็นว่า 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 9 นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน 8 นี่เอาใส่ตรงไหน ข้างล่างหรือข้างบน ใส่ข้างบนนะคะ ใส่ 8 ข้างบน และ 72 ใส่ตรงไหน 72 เอามาใส่ข้างล่างนะคะ จากนั้นเอามาลบนะคะ จำไว้เลยการหาร เอามาลบนะคะ 7 2 ลบ 2 เหลือ 0 7 ลบ 7 เหลือ 0 เสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าตอบตอบ 72 หารด้วย 9 ตอบ 8 นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสังเกตนะ เราไปดูข้อ 2 กันก่อน 54 หารด้วย 7 เหมือนเดิมเลย ทำเครื่องหมายหารยาวนะคะ อะไรอยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างนอก ถูกต้องนะคะ 54 อยู่ข้างใน 7 อยู่ข้างนอก หารเหมือนเดิมเลย ไปดูตัวแรกก่อน 7 หาร 5 7 คูณอะไรได้ 5 มีไหม ก็เหมือนเดิมค่ะ เราไปดูว่า 7 คูณกับอะไรได้ 5 นะคะ ท่องสูตรคูณแม่ 7 เลย 7 1 7 7 2 14 อ้าว ไม่มีนี่ 7 คูณอะไรได้ 5 ดังนั้นเราใส่ 0 ถูกไหมคะ ต่อไป ไปดู 2 ตัวเลย 7 หาร 54 7 คูณอะไรได้ 54 ลองท่องดูซิ7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 เกินหรือยังคะ เกิน 54 ไหม เกินแล้ว เป็นไงคะ มีไหม 7 คูณอะไรได้ 54 ไม่มี ดังนั้นถ้ามันไม่มี เราต้องเอาที่มันใกล้เคียง แต่ต้องไม่เกิน 54 ใช้ 7 คูณ 9 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเกิน ใช้ 7 คูณ 8 ได้ไหมคะ 56 ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันเกิน 54 ดังนั้นตัวที่เราจะใช้คือ 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 นั่นเองนะคะ 7 ตัวด้านหน้าไม่ต้องไปยุ่งกับมัน 7 ตัวนี้ไปใส่ตรงไหนข้างบนหรือข้างล่าง ใส่ข้างบนนะคะ 49 ตัวนี้เอามาใส่ข้างล่าง จากนั้นเราเอามาทำอะไรกัน เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วเอามาลบกันนะคะ ลบกัน 4 ลบ 9 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ดังนั้นเราต้องทำการกระจายนะคะ 5 เป็นไงคะ ให้ยืมไปแล้ว 1 เหลือ 4 4 ตัวนี้ตัวเดิมมันเป็น 4 ยืมมา 1 ใส่ 1 ข้างหน้าเลยนะคะ โอเค กลายเป็น 14 14 ลบ 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ถูกต้องนะคะ หมดแล้ว เพราะมันไม่มีอะไรแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราตอบว่าไงคะ 7 เศษ 5 ทีนี้หาเสร็จแล้ว เรามาดูข้อเปรียบเทียบกันสิ ครูใช้สีเขียวแล้วกัน เรามาดูข้อเปรียบเทียบ2อันนี้ ใครตอบได้บ้างว่าต่างกันตรงไหน ถูกต้องค่ะ ต่างกันตรงที่ นี่คำตอบสุดท้าย คุณครูลืมเมื่อกี้ 4 ลบ 4 เหลือ 0 มันต่างกันตรงนี้ เป็นไงคะตรงนี้ เหลืออะไรไหม ไม่เหลือ แต่ฝั่งนี้เหลือ 5 เราจะเรียกตรงนี้ว่าเศษนั่นเองนะคะ อันนี้เศษ 0 อันนี้เศษ 5 ดังนั้นพอจะทราบหรือยังว่าหารลงตัวและหารไม่ลงตัวต่างกันอย่างไร คุณครูให้คิดก่อนนะ โอเค เราไปดูอีก 2 ตัวอย่างข้อ 3 กับข้อ 4 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปร่วมกันว่ามันต่างกันอย่างไร โอเค เรามาดูข้อ 3 กันก่อน 168 หารด้วย 12 อะไรอยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างนอกคะ 168 อยู่ข้างใน 12 อยู่ข้างนอก เหมือนเดิมเลยค่ะ เอา 12 ไปหารโดยที่หารตัวแรกก่อน 12 อะไรได้ 1 มีไหม ไม่มี เพราะ 12 คูณ 1 เท่ากับ 12 แล้ว ถูกไหม 12 คูณ 2 เท่ากับ 24 แสดงว่าไม่มี ดังนั้นเราใส่ 0 ตัวแรก ต่อไปไปหาร 2 ตัวเลย 12 หาร 16 มีไหมคะ ถ้า 12 1 12 12 2 24 ซึ่ง 24 มันเกิน เราไม่ใช้ เราใช้ตัวนี้นะคะ 12 ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ เอา 1 ใส่ข้างบน ใส่ให้ตรงกับเลข 6 นะคะ 12 ใส่ข้างล่างนะคะ จากนั้นเรามาทำอะไรกัน ลบกัน นิดนึงนะคะ นักเรียนต้องตั้งให้ตรงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอา 12 ไปหาร 16 ดังนั้นเวลาเราลบหรือใส่คำตอบก็ต้องใส่ให้ตรงกันนะคะ ลบกัน 8 ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก่อน 6 ลบ 2 ได้ 4 1 ลบ 1 ได้ 0 นะคะ โอเค เสร็จหรือยัง ยัง เป็นไงคะ ถูกต้องนะคะ ดึง 8 ลงมานะคะ ดึง 8 ลงมา ทีนี้ดึงลงมาแล้วเราก็เอา 12 เนี่ยไปหารต่อเลย หาร 48 12 อะไรได้ 48 คะ ท่องสูตรคูณเลย ถูกต้องนะคะ 12 คูณ 4 เท่ากับ 48 12 นี้ไม่ต้องไปยุ่ง 4 ใส่ตรงไหน ใส่ข้างบน 48 ใส่ข้างล่าง เอามาลบกันเหมือนเดิม 8 ลบ 8 เหลือ 0 4 ลบ 4 เหลือ 0 0 ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมา ได้แล้วคำตอบ ได้หรือยังคะคำตอบ ได้แล้วนะคะ ถ้าเราตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ 14 นะคะคำตอบจะอยู่ข้างบน โอเค เรามาดูข้อ 2 กันบ้าง 144 หาร 9 นะคะ เขียนเครื่องหมายหารยาวก่อนเลย114 ใส่ข้างใน 9 เขียนข้างนอกนะคะ หลักการเดิมเลยหารเหมือนเดิม 9 ไปหาร 1 มีไหม 9 คูณอะไรได้ 1 จำไว้เลยนะคะ การหารเราต้องนึกเลยแม่ 9 9 คูณอะไรได้ 1 มีไหม มันไม่มีเพราะว่า 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 2 ได้ 18 เห็นไหมมันไม่มีดังนั้นเราใส่ 0 ต่อไป 1 ตัวแล้วก็ไปดู 2 ตัว เส้นตรงนี้คุณครูขีดให้ดูเฉยๆนะคะว่าเราต้องเอาไปคูณกับอะไร เอาไปหารกับอะไรแค่นั้นเองนะคะ9 ไปหาร 11 ไปดูเลย 9 คูณกับอะไรได้ 11 มีไหม ไม่มี ดังนั้นพอมันไม่มีคุณครูบอกแล้วว่าต้องเอาที่ใกล้เคียงแต่ต้องไม่เกินนะคะ ดังนั้น 18 เราใช้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ 18 เราใช้ไม่ได้ เราใช้ตัวนี้ 9 คูณ 1 นั่นเอง9 ไม่ต้องไปยุ่ง 1 ใส่ตรงไหน ใส่ข้างบนถูกต้องนะคะ 9 ใส่ข้างล่าง ทีนี้ 9 ใส่ให้ตรงกับเลขไหน ใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อกี้เราไปหา 11 ถูกไหม เราก็ต้องตั้งให้ตรงหลัก ซึ่ง 9 มันคือหลักหน่วย ดังนั้นเราก็ต้องตั้งให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ก็คือ 1 ตัวด้านหลังนั่นเอง จากนั้นเอามาลบกัน 11 ลบ 9 เป็นไงคะ 1 ลบ 9 ลบไม่ได้ไปยืม 1 ตัวนี้เหลือ 0 เลย ตัวเดิมมันคือ 1 เรายืมมา 1 ก็ใส่ข้างหน้ากลายเป็น 11 11 ลบ 9 เหลือ 2 ถูกต้องนะคะ ตอบได้หรือยัง ยังนะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าเป็นไง เหลือ 4 ดังนั้นดึง 4 ลงมา กลายเป็น 24 จากนั้นทำไงต่อคะ เอา 9 ไปหาร 24 ดูว่า 9 คูณกับอะไรได้ 24 มีไหม เรามาดูกันต่อเลยเมื่อกี้ 9 คูณ 2 18 9 3 27 9 4 36 อ้าว เกินไปแล้ว เกิน 24 ไปแล้ว ใช้ได้ไหม ใช้ 36 ได้ไหม ไม่ได้ ใช้ 27 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเกิน ดังนั้นตัวที่เราจะใช้ก็คือ ตัวนี้นะคะ 9 คูณ 2 นั่นเอง 9 ไม่ต้องยุ่งกับมัน 2 ใส่ข้างบนนะคะ 18 ใส่ข้างล่าง จากนั้นเอามาลบกัน อย่าลืมนะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นเพื่อให้รู้ว่าเราต้องเอา 2 ตัวนี้มาลบกัน โอเค 4 ลบ 8 ลบได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นไปทำการยืมนะคะ มีอยู่แล้ว 2 ให้เขายืมไปแล้วเหลือ 1 4 ใส่ 4 ตัวเดิมตั้งไว้ก่อน ยืมมา 1 ใส่ 1 ข้างหน้ากลายเป็น 14 14 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่คะ ไม่ลืมนะ 14 ลบ 8 เอา 8 ไว้ในใจ นับไปจนถึง 14 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 ดังนั้นคำตอบคือ 6 ข้างหน้า 1 ลบ 1 เหลือ 0 0 ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ผิดเนาะ อ้าว เป็นไงคะทีนี้ มาเปรียบเทียบ 2 ตัว ถ้าคุณครูจะตอบข้อ 4 ตอบว่าไงคะ ตอบ 12 เศษ 6 ถูกต้องค่ะ เพราะมันเหลือเศษอยู่ถูกไหม นี่ตัวนี้นะคะ คือเศษ นี่เรียกว่าตัวเศษ อันนี้เรียกว่าเศษเหมือนกัน แต่มันเป็น0แสดงว่ามันไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ทีนี้พอจะเห็นข้อแตกต่างกันหรือยังระหว่างหารลงตัวและหารไม่ลงตัว ย้อนกลับไปดูข้อ 1 ข้อ 2 หารลงตัวมีเศษไหมคะ หารไม่ลงตัวมีเศษไหมคะ สังเกตนะ ข้อ 3 กับข้อ 4 เช่นเดียวกันเลย หารลงตัวมีเศษไหมคะ ไม่มีเศษ แต่ถ้าหารไม่ลงตัวมันมีเศษนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าหารลงตัวไม่มีเศษ หรือเศษเป็น0นั่นเอง แต่หารไม่ลงตัวจะมีเศษนะคะ โอเค เก่งมากเลยนะคะ ข้อ 1 2 3 4 ทบทวนดูนะคะ ในเมื่อทบทวนเสร็จแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมให้พวกเราทำนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูแจกเป็นใบงานให้ไปแล้ว กิจกรรมที่ 1 นะคะ มีอยู่ 2 ตอน ตอนที่ 1 เติมตัวเลขลงในสี่เหลี่ยม ตอนที่ 2 โยงเส้นจับคู่นะคะ ตอนที่ 1 ก็ไม่ได้ยากนะคะ หาดูว่ามันคูณกับอะไรเนาะ ตรงนี้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ตอนที่ 2 ก็คือโยงเส้นจับคู่กับผลลัพธ์ ยกตัวอย่างเช่น 89 หารด้วย 7 ตอนนี้นะ นักเรียนก็ต้องเป็นไงคะ ไปตั้งหารในเศษกระดาษนะคะ หรือด้านหลังใบงานได้เลยนะคะ ไปตั้งเลย89 หารด้วย 7 อะไรอยู่ข้างในอะไรอยู่ข้างนอก 89 อยู่ข้างใน 7 อยู่ข้างนอกนะคะ นักเรียนก็ตั้งมาแบบนี้เลย แล้วก็หาผลลัพธ์ออกมาว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ จากนั้นโยงเส้นให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างสมมุตินักเรียนหามาแล้ว อ๋อ คุณครูหนูหารแล้วได้ 8 สมมุตินะ นักเรียนก็โยงเส้นมาแบบนี้เลยโยงเส้น ใส่ลูกศรนิดนึงก็ได้ โอเค ข้อ 2 ได้เท่าไหร่ก็โยงเส้นไปหาตัวนั้น เข้าใจไหมคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะในเมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ในเมื่อเข้าใจแล้วก็ลงมือทำแบบทดสอบ เอ้ย ไม่ใช่แบบทดสอบสิ แบบฝึกหัดได้เลยนะคะ โอเคนะคะ สู้ๆ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันศุกร์นะคะ หากใครเสร็จก่อนนะคะ สามารถส่งเข้ามาในไลน์เพื่อให้คุณครูตรวจได้ก่อนนะคะ โอเค แล้วพบกันวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ